ทศเสียนทรงชัย
그래비티.
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผม
สวัสดีเพื่อนๆด้วยครับ
ฮะ
สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาดูรายการเสวนา ROC กับพวกเราด้วย
ใช่ครับผมนะ
ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่อัปเดตประจำสัปดาห์ที่ 8 นะ ประจำเดือนนี้ครับผม
ครับผม ใช่ครับผมมาดูกันเลยว่าวันนี้เรามีอัปเดตอะไรกันบ้างนะน่าจะเป็น
ใช่ครับผม
อัปเดตที่ พอสมควรนะถือว่าใหญ่พอสมควร
ก็เป็นอัปเดตอย่างที่มี spoil ไปครับ ก็เป็นอัปเดตเติมเต็ม
ใช่ครับ
episode ที่ 8 ให้สมบูรณ์ครับผม
อืม ครับผม
ก็มีอัปเดตต่างๆที่เข้ามาเสริม
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวแผนที่ Global Project อีกหนึ่งแผนที่ที่แบบว่ายังไม่ได้อัปเดตเข้ามา
ครับ
ก็อัปเดตเข้ามาให้ครบถ้วน
ใช่
แล้วก็
ใช่ครับผม
มีการเสริมการอัปเดตเกี่ยวกับเจ้าตัวคลาสอาชีพเทควันโดเข้ามาในสัปดาห์นี้
อืม ใช่
แล้วก็
ฮะ
มีการจัดส่งแบบว่าของรางวัล Guild War
อือฮึใช่สำหรับ่แชมป์
ที
ที่หนึ่งครับหมวกจะเป็นหมวก
สำหรับแชมป์ที่ 1
Silver Cloud
WOE Season 2 Silver Crown
อืม ใช่ครับ
ก็มีการจัดส่งไปแล้ว มีเพื่อนๆพิมพ์ถามผมใส่หมวกทำไม
อืม ฮะ
ผมเพิ่งโกนหัวมาครับ ก็เลยใส่หมวกนะ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณลืมฉันด้วยครับ มีเพื่อนๆพิมพ์เข้ามาบอกว่า
อืม
มีเพื่อนพิมพ์เข้ามาบอกว่าเพิ่งเปลี่ยนมือถือใหม่เนี่ย ตอนนี้ใช้งาน OTP ไม่ได้ ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่แบบว่าหลายๆคนเจอ
เออ ใช่ครับ
จริงๆเนี่ยสามารถแก้ไขได้นะครับสำหรับใครที่แบบว่าเปลี่ยนมือถือใหม่แล้วแบบว่าเป็นเบอร์เดิมก็ติดต่อ
อือฮึ
ticket เปลี่ยนแจ้งเปลี่ยนได้นะฮะ
ใช่ครับผม
ก็ข้อมูลการสมัครเนี่ยจะต้องตรงกับข้อมูลจริงด้วยนะครับ
ใช่ครับ
กล่อง 8 จะเข้าเมื่อไหร่ครับคุณเพื่อนๆในคอมเมนต์ถามเข้าเมื่อไหร่ครับพี่บอลไม่รู้เหมือนกันเนาะ
กล่องแปดก็ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดที่จะใส่นะครับผมัเนาะ
ใช่เราก็ย งไม่เห็นกำหนดเหมือนกันครับว่าจะ
ฮะ
ใส่เมื่อไหร่อะไรยังไงครับผม อ่ะโอเคก็สวัสดีเพื่อนๆหลายๆท่านที่เข้ามาดูด้วยครับ
ครับ ครับผมอ่ะ
มาก็มาดูรายละเอียดอัปเดตประจำสัปดาห์ที่จริงๆหลายๆคนก็เข้ามาดูหน้าเว็บไซต์กันบ้างแล้วแหละ
อืม น่าจะดูกันเองบ้างแล้วแหละฮะ
แล้วก็ ใช่ครับผมแล้วก็สัปดาห์นี้เนี่ยไม่ได้มีของขายอะไรที่แบบว่าเอ้ยพิเศษพิสดารไม่ได้มีกาชาไม่ได้มีแบบว่า
ครับ อือฮึ
อะไรอย่างนี้ที่แบบว่าพิเศษแต่ว่าก็มีอัปเดตคอนเทนต์เข้ามาให้เพื่อนๆหลายๆคนแบบว่าได้เล่นกันหาอะไรทำกันไปช่วงนี้
ครับ ใช่ ใช่ครับผม
อ่ะมามีอัปเดตอะไรบ้างครับพี่บอลประจำสัปดาห์นี้
ฮะอัปเดตแรกก็จะเป็น Global Project อโยธยานะครับผมพร้อม New Card ที่จะเป็น Taekwondo Kit นะแล้วก็ Taekwondo Kit เราก็จะมีกิจกรรม Level Up รับไปเลยให้ด้วยที่จะเป็นแบบพวกของ Consumable ให้เพื่อนๆได้ใช้ได้กดใช้กันนะครับผม
ครับผมแล้วก็ costume ประจำอาชีพ
ใช่ฮะ
สำหรับคนที่เล่นคลาสเทควันโด
ใช่ครับผมแล้วก็ Ragnarok Leveling สำหรับคนที่เก็บ Level แข่ง99เนาะ
ครับผมอ่ะเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยครับผมก็มีการปิดการใช้งานแผนที่
ครับผม ฮะเพิ่ม
WOE 2 แล้วก็ปิดการ
อืมใช่ฮะ
ปิดการเปิดใช้งาน Guild War ของ WOE 2 ด้วยครับผมก็คือหินจะไม่เกิดอะไรอย่างนี้
อืม ใช่ครับ ในวันอาทิตย์ อือฮึ ครับ
แล้วก็คือมีการแจก เจ้าตัว Silver Cloud ให้สำหรับแชมป์ WOE 2 ครับผมที่เรามีการประกาศไปในสัปดาห์ที่ผ่านมา
ฮะ
แล้วก็ตอนนี้เจ้าตัว Taekwondo Mission skill Taekwondo Mission ครับก็ของคลาส Taekwondo ที่อัปเดตเข้ามาในสัปดาห์นี้เนี่ยก็มีการพบปัญหา
อือฮึ
monster บางตัวเนี่ยจะไม่สามารถทำให้สำเร็จภารกิจได้ในบาง quest นะ
ใช่ครับผม ฮะ
ก็ถ้าแบบว่าใครที่แบบว่าไม่รีบร้อนมากเนี่ยก็กดคือกดใช้
อืม
skill ไปเรื่อยๆได้ก็มีโอกาสประมาณ
ครับ
5% หรือ 0.5% ที่แบบว่า จะ reset quest
ใช่ครับผม
ไป reset quest ใหม่ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ก็เดี๋ยวจะมีการ reset rank ของเจ้าตัว skill Taekwondo Mission อีกครั้งหนึ่งหากได้รับการแก้ไขแล้ว ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการประกาศให้ทราบล่วงหน้าอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเออมีเพื่อนๆถาม อาชีพใหม่มาอยากได้คูณสองอะ
อาชีพใหม่มาอยากได้คูณ2
เออ
ก็รอติดตามกิจกรรมทางด้านหน้าแฟนเพจนะครับ
ครับผม เรามาดูอันแรกกันก่อนดีกว่าครับผมเป็นอัปเดต Global Project อโยธยานะครับผมก็จะเป็นอาณาจักรอโยธยาที่ จำลองมาจากเมืองอโยธยาที่ต้นกำเนิดมาจากประวัติศาสตร์ของไทยเองนั่นนะครับผม
ก็จริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการทยอยอัปเดตของประเทศอื่นๆเข้ามาเป็นระยะไม่ว่าจะเป็นลั่วหยาง
อืม ใช่ ใช่ อามัตสึ
คุณหลุนมัตสึอะไรประมาณนี้
อืม ใช่ครับผม
ก็ถึงเวลาของ map อโยธยาที่มีการอัปเดตเข้ามาก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะอัปเดตเข้ามาช้ากว่าแผนที่อื่นๆพอสมควรนะแต่ว่าก็อัปเดตเข้ามาทันก่อนที่จะมีการอัปเดต
อือฮึ ใช่ครับ
episode ถัดไป
ใช่ครับผม
โอเคครับผม
อะ ฮะอโยธยานะครับผมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี่มียักษ์มีเป็นเมืองแบบเป็นเมืองของไทยเนาะ
จริงๆหลายๆคนเนี่ยผมว่าน่าจะเคยเห็นนะเพราะว่าเป็นแผนที่ที่ค่อนข้างที่จะเก็บ
ใช่ ใช่ครับผม
job EXP ของ
อือฮึ
job เนี่ยค่อนข้างที่จะดี
ใช่เป็น
แล้วก็เคยได้รับความนิยมเนี่ยระดับหนึ่งเลยในแผนที่นี้ครับผม
ฮะ ใช่ครับผมแผนที่นี้ก็จะมีที่เก็บ2ที่นะครับผมก็จะเป็น field 01และ field 02ครับผมแล้วก็เข้า dungeon 01แล้วก็ dungeon 02นะครับผมในการไปก็ไม่ยากครับผมไปที่อาเบอร์ต้าด้านขวาล่างขวาล่างสุดๆเลยนะก็จะเจอในจันทร์ ค่าไปก็จะเสีย10,000เซนนีนะครับผม
ครับผม
และขั้นตอนการทำ quest ก็ไม่ยากครับผม แล้วพวกนี้ก็เดินไปตรงซ้ายล่างเนาะตรงชายหาดก็จะเจอ คนชื่อดุสิตนะครับผมก็ให้คุยกับเขาแล้วก็เลือกคำตอบว่าเชื่อสิเป็นข้อที่2
ใช่ครับผม
ฮะ
ตัว story เนี่ยก็จะมีประมาณว่าแบบว่าเขาจะถามคุณเกี่ยวกับเรื่องปีศาจเกี่ยวกับแบบปีศาจอะไรที่แบบ
อืม ใช่
เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยอะไรประมาณนี้แหละว่าแบบว่าคุณเชื่อไหมอะไรอย่างนี้เขาก็อยากจะทดสอบความเชื่อของเรา
ใช่ครับ อะฮะ ครับผม
ก็ถ้าแบบว่าเรารู้สึกว่าเราเชื่อเนี่ยเราก็แบบว่าฟังเขาต่อไปเพื่อที่จะดำเนิน quest ต่อก่อนที่จะไปเจอปีศาจจริงๆภายใน dungeon ของอยุธยานะฮะ
อืม อาใช่ ครับ ครับผมความจริงก็ต้องเชื่อแหละเพราะไม่งั้นก็เข้าไม่ได้นะ
<chuckles> ใช่ความจริงก็ต้องเชื่อแหละถึงคุณไม่เชื่อคุณก็ต้องเชื่อฮะต่อฮะต่อ
<laughs> เออ ครับ ครับผมก็มาตรงบ้านซ้ายล่างนะครับผมก็จะ อยู่แถวแถวกลางน้ำเนาะ
ใช่ครับผมก็มาหาหมอผี
ก็จะเจอ นี่หมอผี แล้วหมอผีก็จะให้หาของก็ไม่ยากครับผมอย่างละชิ้น ก็นี่มันจะมีบอกอยู่ว่าสามารถได้จากเมืองอะไรได้จาก monster อะไรนะครับผม
ใช่ครับ ซึ่งตัว
ถ้า
item ต่างๆ ที่จะมีการนำมาทำ quest เนี่ย ก็จะได้รับจากแผนที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนิฟเฮมหรือว่า
ใช่
monster ต่างๆ ที่แบบว่ามีการอัปเดตไปแล้วอะไรอย่างนี้ อย่างเจ้าตัว Battle King หรือว่าตัวด้วงอะไรนั่นแหละ
Battle King ก็มีใน map นี้นะ
แล้วก็มีการหาน้ำมนต์จากการใช้งาน
ใช่ครับผม
skill ของพีทในการทำ
ใช่ครับผมถ้าเพื่อนๆขี้เกียจหาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มีเพื่อนๆท่านอื่นมาตั้งขายเอง
เดี๋ยวก็มีร้านอื่นไปซื้อ
<laughs> มาตั้งขายเองนี่เราก็ไปดันก็จะออกขวาด้านขวาของ
โอเค
map นะครับผมก็มาด้านขวาหน่อยก็จะเจอปู่เรียมกดเข้าไปได้เลยแน่นอนเข้าไปก็จะเจอดันนี้ครับ ก็เป็นสถานที่ที่เก็บ job ได้ไวมากนะ ได้ตัวแล้วแบบตัวละพันกว่าเนี่ยนะครับผมสำหรับ job ก็ถือว่าเยอะ เป็นพิเศษนะ
จริงๆผมว่าก็เป็นแผนที่ที่สำหรับเก็บ job ได้ดีระดับหนึ่งนะ เพราะว่าจริงๆถ้ามีการอัปเดตตัว
ใช่
patch High Class เข้าเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งเมืองที่ค่อนข้างน่าสนใจในการมาเก็บ job เพื่อ boost level ตัวเองในการเปลี่ยนคลาสอาชีพตอนที่ว่ามีการอัปเดต
ใช่ อือฮึ
High Class เข้ามานะฮะมาต่อฮะ
ใช่ครับผม ฮะต่อมาก็เป็น New Class นะครับ Taekwondo Kid นะครับผมก็จะเป็นนี่เนาะ
ก็เป็นอีกหนึ่งคลาสอาชีพที่แบบว่าเป็นคลาสอาชีพสำหรับแบบว่านักเตะ แล้วก็สามารถต่อยอดไปในเจ้าตัวแบบ
อือฮึ
Soul Linker Taekwondo Master อะไรอย่างนี้ได้ก็เป็นอีก
ใช่ครับผมในอัปเดตถัดไป
2คลาสอาชีพที่แบบว่าค่อนข้างที่จะมีบทบาทพอสมควรระดับหนึ่งแต่ว่าตัวคลาสอาชีพนี้ก็อัพมาแค่เจ้าตัว Taekwondo Kid หรือว่าเจ้าหนูเทควันโดเนี่ยมาก่อน
ใช่
ให้เพื่อนๆเนี่ยได้เล่นกัน แล้วก็มี skill ที่แบบว่าค่อนข้างหลากหลายใน patch นี้ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว
อือฮึ
skill ที่แบบ jumping running หรือว่า
อือฮึ
อะไรนะ ที่ว่าเป็นกระโดดเตะผมก็จำชื่อไม่ได้
กระโดดบิงบิงเตะอะไรปะ Flying อะไรอะ Flying Kick ป่ะเออ
Flying Kick ที่แบบว่าอย่างคลาสอาชีพ Rogue เนี่ยก็แบบว่าชอบใช้กัน
ใช่ครับผม สามารถจำ skill
นักเกม skill ก่อนที่จะแบบว่าไปเตะหลัง
แล้วก็ back step ปาบเข้าให้
โอเคครับผม
ฮะ เดี๋ยวเรามาดูอัปเดตถัดไปนะครับผมก็จะเป็นอัปเดต Level Up ของคลาสเทควันโดนะครับผมก็จะให้เพื่อนๆต้องเลเวล70 80 90 หรือ 99 นะครับผม มาที่มอลูนเนาะก็จะเจอตัว NPC ตัวเดิมหน้าตาเดิมๆนี่แหละ
ใช่ครับผม
คุ้นเคย นี่ครับผมกลางๆก็จะ
โดยคลาสอาชีพที่จะสามารถทำ quest นี้ได้นะ แล้วก็รับ item ของรางวัลชุดนี้ได้เนี่ยจะเป็นของคลาสอาชีพเทควันโดเท่านั้น
ใช่ ใช่ครับผม
โดยแต่ละช่วงเลเวลเนี่ยก็จะได้ item consumable สำหรับการใช้งานหรือการเก็บเลเวลเพื่อ support การเล่นตัวละครใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวหูเอลอาหาร
ใช่ฮะ
Luxury Dinner ที่แบบว่าช่วยเพิ่ม stat ในการเก็บเลเวลไม่ว่าจะเป็นสัตว์คี
อืม
แล้วก็มีเจ้าตัวพวก Small Life Potion ที่แบบว่าเพิ่ม
ใช่ครับผม
buff เลือด มีเจ้าตัว Ultimate Cook ที่แบบว่าหาไม่ได้จากการซื้อแต่ว่าเป็น buff ที่แม่งโคตรดีเลย
อือฮึ ใช่ ใช่ครับผม
แล้วก็มีเจ้าตัว Secret Media Time มาช่วยเล็กน้อยครับผม แล้วก็
อา
ในขั้นสุดท้ายที่จะได้รับเนี่ยเป็นเจ้าตัว costume
ใช่ครับผม costume นี้เดี๋ยวเราจะให้ทางทีมงานทำภาพ GIF ให้อีกทีนะครับผมสามารถติดตามได้ที่หน้าเว็บเนาะ
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาเป็นไง
นี่ มาแล้วนี่
นี
หน้าตาก็เป็นก้อนเมฆหน่อยถ้า
่หน้าตาเจ้าตัว costume Angel
ฮะ
มันอ่านว่าอะไรผมอ่านไม่ออกขอโทษทีนะฮะ
ฮะ
ก็เป็นแสงของพระอาทิตย์แหละที่ส่องผ่านก้อนเมฆมาก็นั่นแหละฮะตามคำอธิบายของเจ้าตัว costume ก็จะเป็น
ใช่ครับผม อือฮึ ครับ
costume ก้อนเมฆที่แบบว่าค่อนข้างที่จะส่องสว่างจากแสงของพระอาทิตย์
ใช่ครับผม อะฮะมาดูกิจกรรมถัดไปนะครับผมก็จะเป็น Ragnarok Leveling นะอันนี้ก็คุ้นเคยกันอยู่นะครับผมก็จะเป็นเก็บเลเวลของคลาสเทควันโด
อือฮึ
คิดนะที่จะต้องเลเวล99 3 คนแรกเท่านั้นนะครับผมของแต่ละเซิร์ฟเวอร์นะครับ
ครับผม อือฮึ
ฮะ
อ่ะโอเค
นี่ครับผมก็จะกิจกรรมก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 8 กันยายนถึงวันที่ 21 กันยายนนะครับผมของก็จะเข้าในวันที่ 22 เนาะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับผมแสงไฟเหมือนแบบ เป็น
แสงออร่าคล้ายๆออร่า
ออร่า
99 แหละแต่ว่าก็เป็นออร่าสีแดงแทน
ใช่ ใช่ครับผม
ก็เหมือนคลาสอาชีพอื่นๆครับคลาสอาชีพนี้เนี่ยก็มีสิทธิ์ในการใส่เจ้าตัวไอเทมชิ้นนี้เช่นกัน
ฮะ ใช่ครับ อือฮึใช่ครับผม
ครับผม อ่ะมาก็เหมือนจะหมดกันสำหรับการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้นะ
ใช่ครับผมแต่ยังมีอีกกิจกรรมนะที่เพื่อนๆถ้าใครอยากได้ปีก
ก็ ใช่ ก็ยังมีกิจกรรมหนึ่งครับที่วันนี้เนี่ยเริ่มแล้วแล้วก็เริ่มไปแล้วด้วยตอนนี้เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาครับกิจกรรมอะไรที่มีการเริ่มไปแล้วนะอะไรอย่างนี้สำหรับใครที่ติดตามข่าวตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมา
นี่ ใช่เริ่มแล้ว อะฮะ ใช่ครับผม อะฮะ ฮะ
สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนอาจจะได้เห็นกันแล้วว่าทางบริษัท
ไหน
Gravity Game Tech เนี่ยมีการเปิดให้บริการเกมออนไลน์มือถือหรือเกม
อือฮึ
ให้บริการเกม ออนไลน์ mobile รูปแบบ Tactic
ใช่ครับผม อา
เป็นชื่อเกมว่า Ragnarok Online Tactics 2 ก็คือภาค
Tactic 2
2 ก็คือภาคที่ 1 เนี่ยก็คือมีการเคยเปิดให้บริการไปแล้วครั้งหนึ่งก็ต้องบอกว่ามีจำนวนผู้เล่นเนี่ยมากมายแล้วก็รูปแบบการเล่นเนี่ยคือสนุกเอา
ใช่ครับ อือฮึ อือฮึ
ใช้คำว่าสนุกเลยดีกว่าจนแบบว่าต้านทานกระแสในการที่ว่าจะทำภาค
ครับผม
2 เนี่ยไม่ไหวจริงๆ
ใช่ครับผม
ก็มีการ reverse ภาพทำเทคนิคการเล่นปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นแล้วก็มีการ
อือฮึ
buff ความสามารถของ monster ต่างๆที่อยู่ใน
ครับ
Ragnarok Tactics 1 ให้มีแบบว่า
ฮะ
mechanic ที่แตกต่างออกไปปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นเล็กน้อยให้มีความสนุกมากขึ้นครับก็มีการเปิดให้บริการในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับผมแล้วก็มีกิจกรรมที่
ใช่ครับผม ฮะ
cover กับ Ragnarok Online Classic ด้วยถ้าหากใครวันนี้
อือฮึ
ไปเล่น Ragnarok Online Tactics 2 เนี่ยจะได้รับไอเทมต่อไปนี้ครับพี่บอลมีอะไรบ้างครับ
ฮะ ครับผมอาเปิดหน้าจอมาหน่อยครับ โอเคครับผมนี่ครับ
นี่
นี่ ของรางวัล
ตามที่เห็นครับของรางวัลที่ได้รับเนี่ยจะเป็นเจ้าตัวถุงนี้แหละครับเป็นแพ็กเกจชื่อว่าแพ็ค
ครับผม
Ragnarok Tactics 2 โดยที่ด้านในเนี่ยจะมีแพ็คไอเทมให้คุณ
ฮะ
ใครที่เล่นเกม
อืม
Ragnarok Online Tactics 2 ครับ เงื่อนไขมีเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
ครับ
ใครที่เล่นเกม Ragnarok Online Tactics 2 แล้วตะลุย100ชั้นจนจบครบชั้นที่ 100 สามารถนำ
อืม
UID ของเกม Ragnarok Online Tactics 2 เนี่ยมา Connect กับ GN Joy
ใช่
ทางระบบหน้าเว็บไซต์ครับ และรับ item code ที่จะได้รับแพ็กเซตนี้ไปเลย 1 GN Joy เนี่ยสามารถเข้ารับได้เพียง
ครับผม
1 ครั้งเท่านั้นสำหรับคนที่เล่น
อ่าฮะ
Ragnarok Online Tactics
ใช่ครับ
แต่ว่าหากว่าคุณเนี่ยใช้แบบว่าหลาย GN Joy ในการรับใช่ไหมสมมติคุณแบบว่าเล่น Ragnarok Online Tactics เนี่ยหลาย ID แบบว่าโอ้ยเกมมันดีมากเกมมันสนุกมากอะนะแล้วก็แบบว่าเล่นหลาย
อือฮึ ครับ
ID เลย คุณก็ไปสมัคร
อ่า
GN Joy มาแล้วก็คือมากด เอามาเชื่อมกับ UID ที่คุณเล่น Ragnarok Online Tactics เนี่ยผ่านชั้นที่
ใช่ครับ
100 ไปแล้วเนี่ยคุณก็จะได้รับ item code เอาตัว
ใช่
item code นั้นไปเลือกเติมใน ID ที่คุณเนี่ยอยากจะเติมได้
ครับผม
โดยที่ไอเทมด้านในมีอะไรบ้างครับพี่บอล
ฮะไอเทมด้านในนะครับผมก็จะเป็นปีก costume สีชมพูนะเป็นปีกเล็กๆนะครับผมแล้วก็ Ultimate Cook 3ชิ้นครับผม Small Mana อีก5นะครับและ Small Life อีก5นะครับผมแล้วก็มีพรีเมียมให้1วันนะครับผมของทั้งหมดนี้ก็จะได้ทั้งหมดเลยนะไม่ใช่ random นะ
ไม่ใช่การสุ่มไม่ใช่ random ก็คือหลังจากที่คุณได้รับ
ใช่ครับผม
item code ไปแล้วคุณจะได้รับไอเทมเซตนี้แน่นอน
อืม
ก็คือเปิดปุ๊บก็คือได้เลย
ใช่
โดยที่
อือฮึ
ไอเทมเซตนี้เนี่ยก็เป็นไอเทมที่หาได้เฉพาะอีเวนต์นี้เท่านั้นนะ ก็คือ costume เซตนี้เนี่ยจะหาได้แค่อีเวนต์นี้เท่านั้น
ใช่ นี่ครับ
หลังจากอีเวนต์นี้หมดไปจะหาไม่ได้แล้วนะสำหรับใครที่อยากจะสะสมไอเทมชิ้นนี้เนี่ยก็สามารถสะสมกันได้นอกจากการสะสม
ไม่ได้แล้ว อืม ฮะ
costume ชิ้นนี้แล้ว เจ้าตัว
ฮะ
costume ชิ้นนี้ครับ costume Pink Cupid Wing ครับมีความสามารถในการใช้งานของเจ้าตัว costume ชิ้นนี้เล็กน้อยด้วยเช่นกัน
อือฮึ
เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ครับถึงวันที่ 13 ตุลาคม 2565 และ
ครับ อา
สามารถ enchant ได้แต่ไม่สามารถแลกเปลี่ยนให้กับผู้เล่นท่านอื่นได้เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะได้รับ
อา
costume ชิ้นนี้
ครับ
ก็ไปเล่นกันได้ฮะเพราะว่าเราไปเอาจากคนอื่นไม่ได้นะ
ใช่ครับ ใช่ ต้องไปเล่นกันเองนะครับผมแล้ว
ใช่ครับผม
ชอบที่มัน enchant ได้นี่แหละ
ก็ถือว่าเป็นกาเมนสายฟรีชิ้นแรก
ฮะ อะฮะใช่ครับ
เป็น costume กาเมนสายฟรีชิ้นแรกที่สามารถ
อือฮึ
enchant ได้นะก็นั่นแหละฮะไปหาใช้งานกันได้ครับถึงเจ้าตัวปีกมันจะไม่ได้แบบว่าดูเวอร์วังอลังการหรือใหญ่มาก
ใช่ อืม ครับ
แต่ก็มีสีสันที่สดใสแล้วก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ผมว่าน่าจะเก็บสะสมกันได้นะ
ใช่ครับผม
วันหนึ่งที่แบบว่าผ่านไปสักระยะหนึ่งแล้วแบบเราใส่ให้เพื่อนเห็นถามเพื่อนว่าแบบว่าเฮ้ยมีหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าเพื่อนบอกว่าไม่มีก็แอบหงอยๆอยู่นะ
<chuckles> ใช่
โอเคครับผมก็หมดกันแล้วสำหรับกิจกรรมประจำสัปดาห์นี้สำหรับใครที่อยากเล่นเจ้าตัว
ครับ
Ragnarok Online Tactics เนี่ย
ครับ
ก็สามารถไปเล่นกันได้แล้วนะต้องเล่นในเซิร์ฟเวอร์ 95 ขึ้นไปเท่านั้นนะ
อ่าฮะ ใช่ครับ
เซิร์ฟเวอร์ 95 ขึ้นไปเท่านั้นนะไม่สามารถไปเลือกเล่นในเซิร์ฟเวอร์ที่
อืม
1 ถึง 94 ได้นะฮะต้องเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่เท่านั้น
ใช่ครับ แล้วเพื่อนๆก็ไปแลกกันที่หน้าเว็บ G Enjoy เลยนะครับผมมันจะมีแบบ
ใช่ครับผม
เหมือน อ๋อเขาว่าเมื่อกี้มีสะกิดมาว่าเซิร์ฟใหม่
อ๋อเซิร์ฟไหนก็ได้สร้างตัวใหม่ใช่ไหมโอเคทีมงานสกิดมาบอกว่าเฮ้ยเล่นเซิร์ฟไหนก็ได้ขอแค่คุณสร้างตัวใหม่ในวันนี้เท่านั้นหลังจากเที่ยงของวันนี้
อ่า ครับ
ก็นั่นแหละไปสร้างตัวใหม่กันได้ครับสำหรับใครที่เล่น
อ่า
Ragnarok Online Tactics นะครับ
มีเพื่อนๆบอกว่าทีมงานเอา NPC เปลี่ยน Soul Link ออกใจร้ายมาก
ใช่ฮะยังไม่มีคลาสอาชีพ Soul Link ในตอนนี้นะครับผมว่าคลาสอาชีพ
ใช่ครับผม ฮะ
Soul Link ก็น่าจะเข้าหลัง High Class แหละแต่ว่าเจ้าตัว High Class ก็ไม่น่าจะอีกนานแล้วนะเพราะว่า
อืม
episode อัปเดตของเจ้าตัว High Class เนี่ยมันอยู่ episode ที่ 9 หรือ 10 เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะก็เป็น
ฮะ
episode หน้านี้แล้ว
อ่า
โอเคครับมีการปรับพิจารณา Guild War ของทั้ง2เซิร์ฟเวอร์บ้างไหมครับปรับพิจารณาวันและ
อืม
Guild War โอเคเมื่อกี้ผมอ่านตรงไปนิดนึงนะก็จริงๆวันและ
ฮะ
Guild War ก็ไม่น่าจะมีการปรับแล้วนะฮะก็จะเป็นวันอังคารช่วง 2 ทุ่มถึง
อืม
4 ทุ่มแล้วก็วันเสาร์ช่วง 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครับผม
ครับผม
ส่วนวันอาทิตย์เนี่ยตอนนี้ไม่มี Guild War แล้วนะครับ ขอกิจกรรมคอร์สฟ้าแบบกล่องหน่อยครับ
เออ
ก็เดี๋ยวเจ้าตัวกิจกรรม Event Anniversary เนี่ยมีของแจกเพียบแน่นอนเพราะฉะนั้นก็รอติดตามกันได้เลยเร็วๆนี้ครับผม
ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับผม
เพราะว่า Anniversary รู้สึกจะเป็นเดือนหน้านะ
อือฮึใช่ใช่
ฮะวันครบรอบของ Ragnarok Online Classic จริงๆเนี่ยจะเป็นวันที่ 28 ตุลาคม
ใช่ครับผมอีกประมาณเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับ
ก็ แต่ว่าวันที่ 28 เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ใช่วัน MA นะวัน MA จะเป็นวันที่
อืม
27 ก็กิจกรรมก็อาจจะมาไวกว่านั้นอีก
27 ก็ ครับผม
โอเคก็ยังไงรอติดตามกันนะครับกิจกรรม
อ่า ฮะ
King of Empire Season 3 มาเมื่อไหร่อาทิตย์หน้ามีรายละเอียดให้ดูกันแน่นอน
ใช่ครับผม
อาทิตย์หน้ามีรายละเอียดให้ดูกันแน่นอนครับว่ามาเมื่อไหร่เริ่มแข่งเมื่อไหร่
ฮะ
คุณจะเข้าร่วมกิจกรรมอย่างไรครับแล้วก็ได้ของรางวัลอะไรกันบ้าง
อือฮึ ได้ครับผมเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะ
ซีซั่นหน้าเจอกันครับผมสัปดาห์หน้าสิ
อ่าใช่
High Class มาเมื่อไหร่ Soul Link มาเมื่อไหร่ High Class มาเมื่อไหร่ episode หน้าที่จะมีการอัปเดต
ใช่ครับผม
ขอ costume ใหม่ๆสวยๆหน่อยครับแฟนผมไม่ค่อยมีคอสใส่เลยเขาบอกว่าไม่มีคอสสวยไม่ค่อยมีคอสสวยแบบว่าที่แบบว่าตัวเองจริงๆ
มี มีนะ
costume ในเซิร์ฟเวอร์เราก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ
อืม ใช่ครับผม
ก็รอติดตามกันได้ครับเพราะว่า costume มีการอัปเดตรู้สึกว่าจะแค่เดือนละครั้งครั้งละ6ชิ้นเองป่ะ
ฮะ เดือนละครั้งครับ ใช่ครับผม
ใช่ครับเดือนละ6ชิ้นประมาณนี้ก็ถ้าไม่นับเจ้าตัว costume ที่อยู่ในกาชาอีก1ชิ้นนะ แก้ไขคอสเบสซิ่ง99
อืม
ให้ off ได้หน่อยครับก็เดี๋ยวเราไปลอง
อ่า
feedback ให้นะครับ
ใช่ครับผม
เมืองลาเชลเนี่ยยังสามารถวาร์ปเข้าไปได้ แต่ว่า map ไม่เปิดใช่ครับผมแผนที่เนี่ยยังไม่เปิดให้ใช้งานนะครับสำหรับใครที่อยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยก็ตอนนี้อาจจะแบบว่ายังสามารถใช้งาน
ใช่ครับผม ครับผม
NPC Cafa Save กันได้อยู่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่
อืม ใช่
NPC Cafa Save ของแต่ละกิลบางกิลก็แบบว่าไม่พอใช้นะ
ๆครับผมก็เลยต้องเปิดไว้ก่อนเนาะ
ครับผม
ครับ
100ชั้นจะมีอัปเดตเข้ามาให้เล่นอีกไหมมีแต่เมื่อไหร่ก็รอติดตามกันนะครับอ่ะ
มีครับ ครับผม
จริงๆผมว่าสัปดาห์นี้น่าจะหมดแล้วนะ
ใช่
ที่เป็นแบบว่าอัปเดตคอนเทนต์ประจำสัปดาห์ของเราก็หลายๆคำถามเนี่ยก็มีการถูกถามเข้ามาผมก็พยายามจะตอบให้ได้เยอะที่สุดแหละมีเพื่อนๆถามเข้ามาอีกหนึ่งคำถามอ่ะ
ครับ
Anniversary มีอะไรบ้างก็เร็วๆนี้จะมีรายละเอียดให้ดูเช่นกันครับผม
อืม ครับผม
อ่ะ spoil ขอโทษนะ spoil roadmap Q4 หน่อย roadmap Q4 ก็อัปเดต High Class ครับ spoil แล้วอ่ะ
ใช่ครับผมก็ เอ๊ยด้านหน้า Roadmap ก็มีนะ Q4 ใช่มีทั้งหมดเลยนะว่าแบบว่ามันจะมีอะไรมาบ้างนะใช่
ใช่ไหม หน้าเว็บไซต์ก็มีบอกอยู่ครับ <laughs> แต่ว่าจริงๆแบบเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่เห็นเพราะว่าแบบว่าลิงก์มันเยอะมากมายเหลือเกินแต่ Q4 มี
อือฮึใช่ ใช่ครับผม
High Class อัปเดตเข้ามาครับผม
ครับ
โอเคครับ
อา
แนะนำของแวนเวทหน่อย
แวนเวทอ๋อแวนเวทก็ออก
เกมเราไม่น่าจะมีคลาสอาชีพแวนนะครับ
ใช่ครับผมออกของเวทนะครับอย่าออกของ ไอ้ Attack นะครับผมไม่โหด
โอ
<chuckles> ครับ
เคครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆที่แบบว่าเข้ามาฟังเราสองคนโม้กันมากประจำสัปดาห์นี้ครับก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยมีอัปเดตของขายอะไรสำหรับใครที่หลายคนที่แบบว่าติดตามรอดูว่าจะมีอะไรเข้ามาขายในแต่ละสัปดาห์เนี่ยสัปดาห์หน้าไม่พลาดแน่นอน
ใช่ครับ อืม อือฮึ ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะรอดูว่าสัปดาห์หน้ามีอะไรเข้ามาขายมีอะไรกันเข้ามาให้ซื้อจับจ่ายใช้สอยเนี่ยรอติดตามรายละเอียดไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนเนี่ยต้องลาไปก่อนบ๊ายบาย
ครับ ครับผม ครับผมพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
พักผ่อนดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะช่วงนี้ฝนตกบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอได้ไม่คอยดวงจันทรา ลอยสูงขึ้นไปเพื่อจะได้ทอดแสงนภา กลบความมืดมิดที่มีเปลี่ยนโลกนี้สักทีณเวลานี้ฉันต้องยืนบนเส้นทางที่ต้องมีสายตาคนอื่นมาสั่งให้ฉันต้องยอม ให้ฉันพร้อมรับความขมขื่น เหงาสักเท่าไรเสียงข้างในยังตะโกนดังพายุที่โหมพัดอยู่สั่งให้ลูกให้สู้ขึ้นมา เพราะมีเธอเป็นจังหวะรักที่ร้อนรักเรื่องเราเท่าเทียมคลื่นน้ำทำชีวิตฉันให้เบิกบานดังแสงรุ้งทอประกาย แค่เพียงส่งหัวใจเธอมา ก็ทำให้ ฉันบินไปสู่ฟ้าไกล มีเธอและฉันความฝันก็ไม่สลายไป บางอย่างก็ไม่อาจเห็นได้ด้วยกันแต่เธอรู้สึกใช่ไหม รักที่ยิ่งใหญ่สร้างโลกให้มันเปลี่ยนไป You gotta change the world.